ไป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 พาไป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 เอาวิ่ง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  เดี๋ยวพาไปไป มาไปไป ไปย่าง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  ไปไปเดิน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 เดี๋ยวพาไปเดี๋ยวพาไปวิ่งไปเลยจิ้วเลยนู่นห้องนิดอยู่นู่นเลย ไปนู่นเลยไป นั่นแหละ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  นิดอยู่ไหมร้องดิเรียกดิ อยู่ไหม เรียกดิ เรียกดิเรียกนิดดิ เรียกนิดดิ นู่น นั่นแหละรออยู่นั่นแหละเดี๋ยวเขาก็ออกมา นั่งร้องอยู่ในห้องหน้าห้องนั่นแหละ ร้องอยู่นั่นแหละเรียกหน่อยก็ได้เดี๋ยวหน่อยก็ออกมา น้อยมันบอกน้อย <laughs> แมวเอิญน้อย <laughs> เฝ้าอยู่นั่นแหละเดี๋ยวเขาก็ออกมา เฝ้าอยู่นั่นนะ มันต้องตามมานะ อยู่นั่นแหละ ไม่ต้องมา ไม่ต้องมา จะมาทำไม จะมาหานิดไม่ใช่เหรอ จะไปทำไม ฮะ เจ้านี่ก็ได้ บอกจะไปหานิดหานิดแล้วก็กลับมาอีกแล้ว เจ้าซาบูเอ้ยจะแสนรู้อะไรขนาดนี้ เอาเรียกพึ่งก็ได้ เรียกพึ่งดิ <laughs> เรียกเลย ซาบูครับผมซาบูแสนโลนะครับผม ขี้อ่อนด้วยนะครับผมขี้อ่อนซาบูนะครับผม แสนโลขี้อ่อนนะครับผม คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆขอบคุณเพื่อนๆที่มาชมซาบูแสนรู้นะครับผมซาบูแสนรู้ขี้อ้อนนะครับผม ไปแล้วนะครับเดี๋ยวจะเอาคลิปใหม่มาให้ลงอีกนะครับผม มาลงให้ได้ชมอีกนะครับผม ไปแล้วครับ บ๊ายบาย ไปละ นะครับผมดู